สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านรีวิวมีสูตรอกไก่นุ่มมาแชร์อีกแล้ว ก่อนหน้านี้ทำไปแล้ว1คลิปนะคะ เป็นสูตรไมโครเวฟ แต่สูตรนี้จะเป็นสูตรแบบนำไปต้มค่ะ อันนี้เป็นอกไก่ ลอกหนัง1ชิ้นใหญ่แล้วมาหั่นเป็น3ชิ้นเล็กนะคะ เพราะว่ามันจะได้เข้าเครื่องแล้วก็เวลาทำให้สุกมันจะได้ เร็วขึ้นค่ะ การหมักก็เหมือนคลิปที่แล้วเลยค่ะ ใช้เกลือ1ช้อนชา แล้วก็อันนี้เป็นพริกไทยบดหยาบประมาณ1ช้อนชา ใครจะใช้พริกไทยป่นพริกไทยขาวป่นก็ได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นเบกกิ้งโซดาตัวที่ทำให้อกไก่นุ่มนั่นเอง สำหรับคลิปก่อนหน้านี้ที่เป็นสูตรไมโครเวฟจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ พอใส่เบกกิ้งโซดาเสร็จเราก็จะเติมนมสดหรือไม่ก็นมจืดนะคะ อีกประมาณสัก150 ml ใส่ลงไปเลยค่ะ นมก็จะเป็นอีกตัวนะคะที่ทำให้อกไก่ของเรานุ่ม จากนั้นนะคะให้เรานวดให้เข้ากัน แล้วก็ใช้พลาสติกแรปนะคะ แรปถ้วยไว้แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นทิ้งไว้ประมาณอย่างต่ำ2ชั่วโมง หรือไม่ก็ เป็นข้ามคืนก็จะยิ่งดี เพราะว่ามันจะทำให้อกไก่ยิ่งนุ่มขึ้นค่ะ นี่คือไปแช่มาเรียบร้อยแล้วนะคะทิ้งไว้ประมาณ3ชั่วโมง จากนั้นก็มาเปิดออกแล้วก็นวดอีกสักรอบนึง สำหรับวิธีต้มอกไก่ของเรานะคะ เราจะเอาเนื้ออกไก่ที่เราหมักเนี่ยใส่ในถุงร้อน แล้วก็เอาน้ำใส่ในหม้อนะคะ จากนั้นเอาถุงร้อนที่เราใส่เนื้ออกไก่เนี่ยลงไปในหม้อ แล้วก็กดๆนะคะ ให้น้ำมันท่วมเนื้อไก่ค่ะ แล้วก็ให้เรานำหม้อไปตั้งไฟได้เลยนะคะ สำหรับปากถุงเราไม่ต้องปิดก็ได้นะคะ ที่เห็นย่นๆนั้นนะคะ พอดีมันโดนเปลวไฟมันก็เลยทำให้ปลายถุงนั้นมันย่นค่ะ เราต้องคอยกลับด้านของถุงด้วยนะคะ ยกถุงขึ้นมาแล้วก็กลับด้านเลยค่ะ เนื้อไก่มันจะได้โดนความร้อนทั้งสองด้าน แล้วมันจะได้สุกทั่วถึงนะคะ แล้วก็นี่เสร็จแล้วค่ะ เป็นเนื้ออกไก่ต้มนะคะ แบบนุ่มๆเหมือนในเซเว่นเลยนะคะ แต่ว่า รสชาตินี่อาจจะไม่เหมือนนะคะ ส่วนตัวชอบรสชาติที่เราทำเองมากกว่านะคะ เพราะว่ามันจะไม่เค็มเท่าในเซเว่นค่ะ แล้วก็แนะนำว่าวิธีนี้นุ่มกว่าแบบที่ใช้ไมโครเวฟอีกนะคะ ค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ เราจะได้ประหยัดทั้งเงินและก็เวลาด้วยค่ะ รสชาตินี่ก็ถือว่าสามารถควบคุมได้นะคะ แนะนำว่าเกลือ 1 ช้อนชาพอดีแล้วนะคะ สำหรับสูตรนี้ค่ะ สำหรับคนลดน้ำหนักแนะนำให้ทำทานได้เลยนะคะ ดีต่อสุขภาพแน่นอนค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้ว ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแม่บ้านรีวิวนะคะ สวัสดีค่ะ